รวมพลังงานนี้ทุ่มสุดใจ รวมพลังสร้างสรรค์งานยิ่งใหญ่ Double Unity Double Unity.
คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือมหา Dhammakaya Cetiya ที่ประดิษฐานองค์พระ Dhammakaya ประจำตัวนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะฟางข้าวก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเจดีย์มาฝากคุณผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะหมัวรอช้ากันอยู่ทำไมล่ะคะ ขอเชิญทุกท่านรับชมและก็รับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ใจที่เปี่ยมล้นด้วยความเชื่อและความศรัทธาอย่างสูงสุดในสิ่งที่ตนเคารพบูชา ก่อให้เกิดพลังใจอันยิ่งใหญ่ สถาปัตยกรรมทางพระพุทธศาสนาที่เราได้พบเห็นทั่วโลก จึงเป็นเครื่องยืนยันถึงความศรัทธาอันแรงกล้าที่บรรพชนในกาลก่อนมีต่อพระพุทธศาสนา ดังจะเห็นได้จากสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่เคารพบูชา และระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันได้แก่เจดีย์ เจดีย์หรือสัมมาสัมพุทธเจดีย์มีสี่ประเภทคือ หนึ่ง ธาตุเจดีย์ ได้แก่เจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ สอง บริโภคเจดีย์ ได้แก่ เจดีย์ที่บรรจุบริขารของพระพุทธองค์ สาม ธรรมเจดีย์ ได้แก่ เจดีย์ที่บรรจุพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในรูปแบบต่างๆ และสี่ อุเทสิกะเจดีย์ ได้แก่ เจดีย์ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปอันเป็นเครื่องระลึกถึงพระพุทธองค์ ในปัจจุบันเรายังคงพบเห็นเจดีย์ที่บรรพชนในกาลก่อนได้สร้างขึ้นด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนา เจดีย์ชเวดากองประเทศพม่าสร้างขึ้นเพื่อบูชาพระพุทธองค์ด้วยอัญมณีอันสูงค่าได้แก่ ทอง เพชร และทับทิมจำนวนมหาศาล มหาสถูปบุโรพุทโธ หรือบรมพุทโธ ประเทศอินโดนีเซีย มหาสถูปที่สร้างขึ้นจากหินภูเขาไฟขนาดใหญ่ เรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ องค์สถูปเป็นทรงกลม รายล้อมด้วยพระพุทธรูป สารจิเจดีย์ประเทศอินเดีย เจดีย์ทรงโดมที่เป็นหนึ่งในเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ที่พระเจ้าอโศกมหาราชทรงสร้างขึ้นด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนา โดยถ่ายทอดจากสภาวธรรมภายใน ความศรัทธาอันแรงกล้าที่ชาวพุทธมีต่อพระพุทธศาสนา และองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ถ่ายทอดเป็นอนุสรณ์สถาน สืบสานพระรัตนตรัย มาเป็นเวลายาวนานกว่า สองพัน ปี และนับเป็นความโชคดีของพวกเราที่ในยุคนี้เราได้มีโอกาสสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้ปรากฏแก่สายตาชาวโลก สิ่งมหัศจรรย์ที่สร้างขึ้นจากความศรัทธาอันแรงกล้าที่เราชาวพุทธมีต่อพระพุทธศาสนา มหา Dhammakaya Cetiya เจดีย์แห่งพระรัตนตรัย
ได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเจดีย์กันไปแล้ว คุณผู้ชมก็คงอยากจะทราบใช่ไหมล่ะคะว่า แล้วมหา Dhammakaya Cetiya ที่ประดิษฐานองค์พระธรรมกายประจำตัวที่พวกเราได้สร้างกันนั้น มีความสำคัญอย่างไร ถ้าอยากทราบนะคะ ก็อดใจรอกันอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าในวันพรุ่งนี้ฟังข้าวสัญญาค่ะ ว่าฟังข้าวจะนำเรื่องราวความสำคัญของมหา Dhammakaya Cetiya มาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
รวมพลังงานนี้ทุ่มสุดใจ รวมพลังสร้างสรรค์งานยิ่งใหญ่ Double two Unity Double U Unity.